สน.สตรอเบอรี่ของเรากำลังสอบสวนคุณเอมมี่อมรวรรณหรือชื่อเดิมเอมมี่รุ่งฤทัยสิริยานเธอเป็นที่รู้จักจากการเข้าประกวด Miss Maxim สองพันสิบสอง ในวัย ยี่สิบหก ปี และด้วยความเซ็กซี่ของเธอก็พาให้เธอผ่านเข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย ถึงแม้จะไม่ได้ตำแหน่ง แต่การประกวด Miss Maxim ก็เป็นบันไดให้เธอก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง ในชื่อที่คนเรียกติดปากในตอนนั้นว่า เอมมี่แม็กซิม พร้อมรับงานแสดง ถ่ายแบบ อีเวนต์แนวเซ็กซี่ ที่หนุ่มๆเห็นแล้วต้องร้องซีด แม้ในการสอบสวนช่วงที่แล้ว เอมมี่จะอ้างตัวเองว่าเป็นดาราสายบุญ แต่ก็ไม่วาย ถูกสองโปลิสจับผิดว่าทำบุญบังหน้า มือถือสาก ปากถือศีล ในช่วงนี้ หมวดก้องจึงเปิดฉากด้วยการมอบของที่ระลึกให้เธอ
จากเรื่องราวในยุคที่แล้วนะคะเกี่ยวกับการถือศีลของน้องเอมมี่ ตอนนี้สำหรับแม่คะ
ค่ะ
หมวดลูกเนี่ยมีของกลางนะคะใจผู้ต้องสงสัยเนี่ยรับเอาไว้ค่ะ
อะไรคะ
นี่ค่ะ อ่ะมือถือไว้สิ โอ้โห สอนแม่คะ สอนแม่ลองวิเคราะห์ไหมคะเกี่ยวกับการกำสากของเธอนะคะสอนแม่
แม่ยังไม่คล่องเท่านี้เลยขนาดแม่เข้าครัวประจำนะคะ
คุณแม่คล่องกับอุปกรณ์ประเภทไหนคะ
ไม่ใช่แบบนี้ค่ะ
งั้นเดี๋ยว ลองพี่จับดูบ้างไหมคะ
โอ้โห
เอ้า
สอนแม่ ทำไมคะ
แม่เสียวแทนลูก
อาค่ะถือต่อนะคะ ได้ยินว่าน้องเอมมี่เนี่ย ตำแซ่บตำมันตำจนได้เงินจริงไหมคะ
จริงค่ะ
หมายความว่าใครสั่งมาเธอก็โทรสั่งเสร็จเธอก็รีบไปตำให้เขาเลยอย่างนั้นเหรอคะ
จริงๆแล้วเนี่ย เอมมี่เป็นคนชอบตำค่ะ
โทรมาสั่งให้ไปตำก็ไปตำถึงที่เลยงั้นเหรอคะ
ทุกตำด้วยนะคะ
อ๋อ
โทษนะคะ สอนแม่คะ
ค่ะ
ตำอะไรคะเนี่ย
ตำส้มตำค่ะ
โอ๊ย ฉันไม่เชื่อเอาครกมาดูดีกว่าว่าหล่อนจะตำส้มตำจริงหรือเปล่า
อืม นี่ค่ะสอนแม่
ดูสิว่าหล่อนจะตำเป็นจังหวะไหน หล่อนอาจจะจึกจักจึกจักก็ได้คงไม่ใช่ตำส้มตำหรอก
อ่ะ
ผู้หญิงไทยนี่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากถ้าอยากจะรู้ว่า ลูกสาวบ้านเนี้ยขยันหรือไม่ขยันมันอยู่ที่วิธีการตำค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาตำกันแบบเนี้ยแสดงว่าอย่าเอาทำเป็นเมียนะคะ
อ้าวทำไมล่ะยะ
ทำไมคะ
ขี้เกียจค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาตำแบบเนี้ย แสดงว่าลูกสาวบ้านนี้ขยันค่ะ
ไหนตำแรงหน่อยเซ
จริงเหรอคะ
ลองตำเซ
สงสารตากล้องนะ
ตำไปเลยค่ะอ๋ออย่างเงี้ยมันไม่ได้ขายรสชาตินั่นแหละลูกแม่ว่าขายเซ็กมากกว่านะคะ
ทำไมคะ อ่ะตกลงคุณขายอะไรคะ
ขายส้มตำออนไลน์ค่ะ
ส้มตำออนไลน์
ส้มตำออนไลน์
ถามทำไม
จะตะเบงไปทำไมกันเนี่ย
เนี่ยอยู่สองคน
ฮะ ขายยังไง
ก็ถ้ามีคนก็คือจะรับเป็นออเดอร์ค่ะ ถ้าวันหนึ่งน้อยหรือต่ำกว่าหนึ่งร้อยออเดอร์เอมมี่จะไม่ส่ง
หมายถึงคุณจะไปตำที่บ้านเขา
ไม่ใช่ค่ะ เขาก็โทรมาสั่งที่บ้าน แล้วเราก็จะทำกันที่บ้านนี่แหละค่ะ ตำกันที่บ้านแล้วก็ถ้าวันไหนเอมมี่ว่างงาน เอมมี่ก็จะไปส่งเอง ก็จะไปกับน้องๆ เวลาไปส่งแล้วก็จะไปส่งกันไปเป็นทีมอะค่ะ
อ๋อ
คิดยังไงคะสวยๆอย่างนี้ถึงมานั่งตำส้มตำขายคะ
เริ่มแรกเลยเอมมี่เป็นคนที่ชอบทานส้มตำ ไม่ว่าจะเป็นปูปลาร้าตำซั่วตำขนมจีนเอมมี่เอมมี่ชอบ แล้วก็จริงๆก็เป็นคนอีสานด้วยเราก็เลยชอบทานส้มตำ แล้วมันไม่จำเป็นที่เราต้องไปซื้อตลอดเวลา แล้วจริงๆเป็นคนที่ทานรสชาติไม่ค่อยเหมือนคนอื่น เราก็เลยคิดว่า
อืม
เอ้ย เราตำกันกินเองดีกว่า แล้วก็แม่เอมมี่เนี่ยก็เป็นแม่ค้าด้วย เราก็เลยเริ่มต้นจากการที่ให้แม่เริ่มแรกแม่เป็นคนตำก่อนค่ะ
อื
เหรอคะ
มถ้าอย่างนั้นขอชิมนะคะว่าคุณน่ะตำเองหรือว่าคุณน่ะไปจ้างเขาตำแล้วก็แค่ไปส่งแล้วบวกเงินเพิ่ม
อ่ะจัดการเตรียมเครื่องปรุงมาและลงมือตำเลยดีไหม
ค่ะ
แม่จะพิสูจน์รสชาติเอง
เห็นลีลากำสากตะบันครกของสาวเอมมี่แล้วต้องบอกว่าแซ่บจนน้ำลายสอ ถึงเครื่อง ถึงปลาร้า
โอ้ตายแล้วเนื้อปลายังเป็นตัวตัวอยู่เลยอะ
ปลาร้า
สมกับเป็นแม่ค้าส้มตำมืออาชีพ
ทำไมเวลาจับจับครกไอ้จับสากนิ้วมันต้องชี้ขึ้นสองนิ้วอย่างนี้ล่ะคะ
จะให้ตำแบบนี้เลยเหรอคะ
อ๋อใช่เอาเต็ม้ที่เลยโอ้โห
โอ โอ้โห
โดยเฉพาะจังหวะตำปักปักปักยืนยันได้ว่าส้มตำครกนี้ได้ชิมแล้วต้องลืมไม่ลงแน่นอน
อร่อยใช่ไหม
อร่อยไหมคะ
ยังกับไหปลาร้าแตกอร่อยไหมลูก
อร่อย
ดูหน้าลูกสิอร่อยอร่อยมาก
อร่อย
แม่อยากจะถามนะคะหนูตำส้มตำแบบนี้หนูตำแล้วไม่หนักอกหนูเหรอคะลูก
หนูใช้มือตำไม่ได้ใช้นมตำอะค่ะ
เออ
เป็นไงถามเขาแล้วเป็นไง
ถามตัวเองสิ
เอาเหรอคะ <laughs> ถามหน่อยสิคะที่หนูโนตมขนาดนี้ตัวหนูชอบหรือว่าสามีหนูชอบคะ
ทั้งคู่ค่ะ มันเป็นความชอบของเราทั้งคู่เลย
อ๋อ อ้าวสามีก็ชอบเหรอคะแล้วตัวหนูก็ชอบเหรอไม่ใช่หนูทำให้มันใหญ่เพื่อเอาใจสามีเหรอคะ
ค่ะ จริงๆหนูชอบ จริงๆชอบ มันจะมีตัวมัสคอตที่ไม่ชอบคือเป็นการ์ตูนตัวเล็กๆแต่ว่าหน้าอกใหญ่ๆแล้วก็แบบตูดแบบตูดเป็นตูดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ก็เลยก็เลยชอบ
อื
อื
ม
มโทษนะคะ
ไข่อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
น้ำน้ำนี่ เลิศมาก
<laughs> ค่ะ
ค่ะอยากอยากให้ชิมกุ้งแช่น้ำปลา
อาค่ะใครเขาอ๋อเธอก็ขายด้วยใช่ไหมคะกุ้งแช่น้ำปลาอ๋อน้ำจิ้มก็แซ่บนี่
ใช่ค่ะ เป็นเมนูที่ขายดีมากกว่าส้มตำ
เอามือหยิบหางสิคะแล้วยกเลยเขาไม่ได้กินกันแบบนี้เอามือหยิบหางลูก เอามือจกหางเดี๋ยวนี้เลยแม่หยิบให้แล้วกันมา
กูมันนาน กูอยู่นานแล้วแม่
ได้ละหยิบเดี๋ยวนี้หางเลย
กูมันนาน
อ่าช่วยกันโฆษณาหน่อย
กูนาน
แซ่บบอ
แสบแห้งค่ะ
แซ่บแห้งค่ะแซ่บแห้งค่ะ อ้าว
จริงๆแล้วกุ้งกุ้งแช่น้ำปลา ทุกอย่างแล้วอยู่ที่น้ำยำมากกว่า
อ๋อค่ะ นายเอมี่คะ
โอเคไหมคะน้ำยำ
อือหือ
ถามหน่อยสิคะ หนูพยายามทำตัวเองให้เด่นด้วยการหาจุดขายเพื่อจะอยู่ในวงการบันเทิงใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วถ้านมใหญ่อย่างเดียวก็อยู่ในวงการไม่ได้นะคะ
เอาเหรอทำไมล่ะ
จริงๆแล้วนมใหญ่ต้องมีสมองด้วยค่ะ
อ๋อ นมใหญ่แล้วต้องมีสมองด้วยเข้าใจหรือเปล่า
โอ้ยน้ำจิ้มแซ่บมาก
เอาเหรอคะและการที่ลงรูปโป๊ของตัวเองบ่อยๆเพื่อให้มีคนมากดไลค์เธอเยอะๆมันเป็นการสร้างความสุขให้กับตัวเองอย่างนั้นเหรอคะ
ใครจะว่ายังไงก็ช่างหรอกค่ะแต่ว่านั่นหมายความว่าทุกคนให้ความสนใจในในในสิ่งที่เอมมี่ลงเพราะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้สนใจเขาเขาก็คงไม่รู้ว่าเอมมี่ลงรูปทำไม
ไม่ใช่แค่ลงรูปนะคะ เป็นแค่ภาพนิ่งไม่ได้ลงแค่นั้นค่ะแต่โชว์เป็นคลิปส่องนม
ค่ะ ของเหรอคะ
ทำเพื่ออะไรคะ
ก็ก่อนหน้านี้คนก็จะพูดถึงเรื่องซิลิโคนใช่ไหมคะ
อืม
มันจะชอบมีคนบอกว่าอุ้ยฉันไม่ได้ทำนม
อืม
เราก็จะรู้แล้วไงว่า เหมือนคนฉันไม่ได้ทำนมฉันไม่ได้ทำหน้าฉันไม่ได้ทำจมูกฉันไม่ได้ทำคาง
อืม
อะไรก็แล้วแต่ค่ะที่เป็นซิลิโคนถ้าโดนแสงส่องหรือไฟไฟส่องมันก็จะเห็นเป็นเรืองแสงขึ้นมา
คุณก็เลยเอาไฟส่องนมโชว์ซะงั้นน่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าในระหว่างส่องเราก็มีผ้าปิดไว้เราไม่ได้เปิดส่องแล้วก็ให้ให้เห็นหัวนมไม่มันไม่ได้อนาจารค่ะ
คุณไม่อายเหรอคะที่โป๊เรี่ยราดแบบนี้ค่ะ
อะไรที่เรียกว่าโปเลียราดนะคะ
ก็เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์เนี่ย
จริงๆเอมมี่ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่ามานั่งแบบทำโป๊อะไรเรี่ยราดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอมมี่มองว่ามันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์มากกว่าถ้าเกิดว่าเอมมี่ไม่ทำเป็นนมเรืองแสงออกมาก็ไม่มีใครรู้นะ
อืม อุ๊ยตาย นมเรืองแสงจดแม่คะทนไม่ไหวแล้วค่ะ
อยู่ตรงนี้แหละ
จะกินกุ้งต่อใช่ไหมคะ
เอาเป็นกำบังไว้ก่อน
ค่ะ
มีใครก็เคยส่งดอกไม้แบบประเภท Golden Flower ให้หล่อนไหมคะ
คนด่าเอมมี่เยอะมาก
อืม
พอเขาได้เห็นกิจวัตรประจำวันของเอมมี่ทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวัน คนที่เคยด่าเข้ามาขอโทษเอมมี่ด้วยซ้ำ
ขอโทษนะคะเขาด่าอะไรเธอบ้างคะ
ก็ด่าว่าไม่เห็นจะสวยเลยอีหน้าปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามเอมมี่นะคะทำไมชอบโชว์ชอบ present ตัวเองเป็นนางเอกหนังโป๊ค่ะ
ไม่ว่าเอมมี่จะใส่เสื้อผ้าแบบไหนจะทำอะไรสุดท้ายแล้วคนก็มาโฟกัสที่นมเพราะว่าใส่อะไรนมมันก็ใหญ่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเอมมี่ไม่ได้ตั้งใจที่มันที่จะโชว์แต่ถ้าเกิดว่าไปทำงานนั่นแหละคือสิ่งที่เอมมี่ตั้งใจต้องโชว์เพราะคนที่มาดูเอมมี่มาดูนมจริงๆค่ะ
อ๋อ
พอเวลามาเผชิญหน้ากันจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เคยด่าว่าเราทุกวันนี้กลายเป็นเป็นรักเราเพราะว่าเราเป็นแบบนี้เราเป็นตัวตนของเราแบบนี้เราไม่ตอแหลเราไม่โกหกเราเป็นคนที่ชอบพูดความจริงมากกว่า
คุณเอมี่โกหกป่ะครับ